ผมเห็นว่า เอ็ม โอ เอ ที่เกิดขึ้นและมีรัฐบาลนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆไม่ใช่ผมเพิ่งพูดวันนี้ผมไปนั่งในหลายรายการซึ่งปกติผมไม่
เตือนเอาไว้ก่อนแล้ว
ปกติผมไม่ค่อยได้ไปออกรายการไหนเขาอะแต่ว่าเวลารับงานว่าต้องไปเนี่ยผมพูดไว้ชัดว่านี่คือเรื่องใหญ่มากๆและเป็นเรื่องใหญ่อย่างที่ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าฝ่ายที่เขาทำให้เกิดขึ้นเนี่ยเขาเข้าใจมันหรือเปล่าว่าเขาทำอะไรไป แล้วพอมันเป็นไอ้แบบนี้ครับมองต่อไปข้างหน้าผมว่าต้องต้องประเมินกันดีๆคือเวลาเขาชนะเนี่ยเราย้อนดูประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้าเวลาพลังอนุรักษ์นิยมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เขาอดทนเขารอคอยแต่เขาเดินอยู่ตลอดเวลา ปัจจัยแข็งของพลังอนุรักษ์ก็คือเขาไม่ขัดแย้งกันจริงถึงเวลาเขารวมตัวกันได้ถึงเวลาเขาดำรงความมุ่งหมายนะคุณดูดิจากประชาธิปัตย์สวิตมาเป็นสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เขาก็มาได้นะจากพลเอกประยุทธ์สนับสนุนคุณอนุทินสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยเขาก็มาได้ทั้งทั้งที่ย้อนออกไปไม่ต้องไกลอ่ะย้อนออกไปก่อนการเลือกตั้งปีหกหกชวนพลังอนุรักษ์ก้อนใหญ่บอกว่าไปเลือกพรรคภูมิใจไทยผมว่าเขาไม่ไปนะ
ก็มาได้ เพราะตอนนั้นก็ยังมีตัวแทนของพลเอกประยุทธ์อยู่
ครับเวลานี้คุณอนุทินก็ไม่ได้ดูหล่อกว่าพลเอกประยุทธ์ใดๆในตอนนั้นนะครับแต่ว่าพลังเสรีนิยมเนี่ยเวลาขัดมันขัดกันจริงคุณดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับแกนนำคณะราษฎรดูปีกท่านอาจารย์ปรีดีกับดูปีกจอมพลปอย่างนี้เป็นต้นเพราะประวัติศาสตร์พวกนั้นเนี่ยมันก็ส่อชี้ว่าเวลาฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาชนะเนี่ยเขาก็จะทำหลายอย่างเพื่อรักษาชัยชนะของเขาผม กำลังมองว่าพายุกำลังตั้งเขาพายุที่กำลังไล่ทำให้ฝ่ายเสรีนิยมอ่อนแอลงอีกที่จริงเรื่องคดีสี่สิบสี่สสนะผมก็ได้พูดไว้บนเวทีปราศัยแล้วก็มีการตอบโต้กลับมาซึ่งผมก็เข้าใจได้ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าไม่ได้เป็นการขัดแย้งกันส่วนตัวเพียงแต่ผมเสนอความคิดว่าการใส่สองในสามรายชื่อแคนดิเดตนายกเป็นคนที่อยู่ในพวงสี่สิบสี่สสเนี่ยมันจะเกิดปัญหาตามมาเพราะว่าเมื่อเขาดำเนินคดีส่งศาลอาญาเท่ากับสองในสามที่เป็นแคนดิเดตมันปฏิบัติหน้าที่สสไม่ได้เมื่อปฏิบัติหน้าที่สสไม่ได้เนี่ยทำหน้าที่นายกไม่ต้องพูดกันทีนี้เหตุผลสำคัญประการหนึ่งที่พรรคประชาชนต้องไปทำ เอ็ม โอ เอ ก็คือเขาไม่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเวลานั้นดังนั้นผมก็แสดงความเป็นห่วงไว้ก่อนเลยว่าหลังจากนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสามคนของพรรคประชาชนเนี่ยอาจเป็นเป้าหันมาที่พรรคเพื่อไทยก็ไม่ใช่ว่าจะหมูนะครับพรรคเพื่อไทยก็ไม่รู้จะโดนอะไรอีกต่อไปข้างหน้าการพยายามจะสอยจะดึงสสผมว่ามันจะมี
เชื่อว่ามี
ใครจำได้บ้างเพราะผมถามคนในพรรคว่าตอนนี้เราถูกร้องเรื่องอะไรอยู่บ้างไม่มีใครตอบได้นะเพราะบ้านเรานักร้องเยอะผมว่าอันเนี้ยมันจะส่อเขาถ้าเอาประวัติศาสตร์มาเทียบดังนั้นทุกพรรคต้องเตรียมตัวเผชิญสถานการณ์เตรียมตัวตั้งรับ
แล้วกลับมาร่วมงานกับพรรคส้มได้ไหมให้อภัยเรื่อง เอ็ม โอ เอ แล้วหรือยังเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจอร์จ มันไม่ใช่เรื่องผมไปอาฆาตแค้นส่วนตัว และอย่างที่ผมบอก ผมจบตั้งแต่คืนนั้นที่สนามเทพหัสดิน
ไม่มีปัญหาอะไร
ผมไม่มีปัญหาในใจผมเลยนะครับ แล้วก็พูดให้ชัดลงไปอีกเถอะ ถ้าหากว่าเขาถูกกระทำอย่างเกินกว่าที่จะทนทานรับได้เนี่ยผมยืนอยู่ข้างเขานะ ไม่ว่าเขาจะคิดอย่างไรรู้สึกยังไงกับผม ไม่ใช่เฉพาะกับพรรคประชาชน ผมพูดถึงพรรคอื่น ผมกระแทกผมชนกับพรรคอื่น หลายหลายมุมในสนามเลือกตั้ง ผมก็จบตรงนั้นเหมือนกัน เพราะประชาชนได้แสดงให้ผมเห็นแล้วว่าเขาเลือกทางไหนมากกว่า ที่ผมอธิบายที่ผมปราศัยอยู่ในเวทีเนี่ย เพราะผมต้องการชี้ให้ผู้คนเห็นว่ามุมความคิดของพรรคเพื่อไทยเราเห็นภาพอะไร ถ้าเขาเข้าใจและเชื่อด้วย เห็นด้วย เขาก็กา เข้าใจแต่ไม่เห็นด้วย
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไปกาพรรคอื่น และมันจบที่ตรงนั้น